สวัสดีทุกท่านวันนี้ THEGREADT กลับมาอีกแล้วนะฮะ เกมเดิมยังเล่นอยู่นะฮะsummoner War แล้วก็ ภาค Lost centuria ก็ตอนนี้วันนี้ไม่มีอะไรทำนะฮะ สะสมเพชรไว้เนี่ยกะว่าจะให้มันได้10,000ก่อน แต่พอดีว่า quest 15 วันอะ แล้วอีก15 วันมันแจกการ์ดส้มใช่ไหมแล้วได้ตัวซ้ำเป็น E1 Series อะ โคตรเซ็งเลยทนไม่ไหวหมั่นไส้เปิดเลยดีกว่าตอนนี้มีเพชรอยู่ 6,000 นะฮะ วันนี้จะมาสุยเพชร 6,000 ดูซิว่าจะเกลือไม่เกลือนะฮะ เอาเลยนะ ลุย บึ๋ง เอาอีเหี้ย อีเหี้ย ไอ อะไรซ้ำวะเนี่ยโจ๊กเกอร์ไม่ได้ใช้ โอ้ใบคาถาก็ไม่ได้ใช้ What the fuck เอาใหม่เว้ย รอบสองต้องได้ส้ม3ตัว ไอ้เหี้ยม่วงมา3ไม่มีส้มเลยว่ะ <coughs> เอาว่ะแวมไพร์ level up ว่ะ ก็ยังดีเปิดอีกครั้งได้ไหมวะ ไม่พอแล้ว โอ้ขาด400เอง โอ้แม่เจ้าไม่ได้ส้มสักใบเลย <coughs> เอาแวมก่อน แวมเราใช้นะฮะอุ้ยอีเชี่ย 6,000 กดไปเลย แวมเลเวล9ว่ะเพื่อน สำหรับแวมเดอะเกรทนะฮะเราใส่ rune นี้ บางคนเขาใส่ rune ดาบกันนะแต่ผมว่าเอา attack ไปดีกว่า เนาะจริงๆอยากใส่ผสมอะภาคนี้มันผสมไม่ได้นะฮะ โอเคงั้นวันนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ